โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ขอเจริญพร ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านเข้ามาในวันนี้รายการธรรมละบทภาคที่2นะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่15แล้วเรายังอยู่ในเรื่องของพระนางสามาวดีอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนสำคัญละเพราะว่าเราอยู่ในภาคของกำเนิดพระนางสามาวดีนั่นเอง อย่างที่บอกนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวมากนะครับตัวละครเยอะมากตัวละครสำคัญทั้งนั้นเลย เราก็มาถึงเรียกว่าภาคที่3นะภาคที่3ของเรื่องนี้แล้วนะครับเรื่องนี้ภาคแรกก็คือกำเนิดพระเจ้าอุเทน ภาคที่2คือกำเนิดโคสกาเศรษฐีนะครับส่วนภาคที่3ตอนนี้มาถึงเรื่องของพระนางสามาวดีและ เมื่อวานเนี่ยได้พูดถึงว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เป็นลูกสาวของตระกูลภัททวดีนะครับเศรษฐี เนี่ยได้หนีโรคอหิวาตกโรคมาจากเมืองภัททวดี แล้วก็มาถึงกรุงโกสัมพีเพราะว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะครับก็คือโคสกาเศรษฐีนั่นเอง แต่พอมาถึงแล้วเนี่ยเนื้อตัวก็สะบักสะบอมเนาะ เรียกว่าผอมด้วยผอมซีดซูเลยทีเดียวอยากจะหาอะไรกินก่อนก็เลยไปโรงทานของเพื่อนนั่นเองนะครับเพื่อนเนี่ยเปิดโรงทานทำทานถวายทานไว้ตลอดให้กับคนกำพร้าคนเดินทางเนาะก็เลยส่งลูกสาวไปลูกสาวก็ไปรับมาเนาะวันแรก3ส่วนเพื่อที่จะมาแบ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเอง แต่คุณพ่อก็อาหารไม่ย่อยก็เสียชีวิตไปเพราะวันที่2เลยเอามา2ส่วน คุณแม่ กับตัวเองคุณแม่ก็อาหารไม่ย่อยแล้วก็เสียชีวิตไป จนสุดท้ายก็เลยตอนนี้คือมาเอาให้ตัวเองคนเดียวนะครับเสียใจนะร้องไห้ไปไปรับข้าวไป แต่ก็พอจังหวะนั้นเองนะมิตรกุดุมพีนะครับที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็เลยต่อว่าแต่ต่อว่าแล้วพอได้รู้ความจริงก็เลยรู้สึกว่ารักและเอ็นดูเด็กสาวคนนี้จังเลยนะครับเลยรับมาเลี้ยงนั่นเองเนาะแต่จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก็ต้องมาติดตามชมกันในวันนี้นั่นเองเนาะ วันนี้ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยนะครับตามธรรมเนียมรายการหลวงพี่ก็จะกราบทำความเคารพหนังสือก่อนนะครับหนังสือเล่มนี้นี่เองพระธรรมปทัฏฐกถาแปลภาคที่2นะครับ ในระหว่างนี้ก็อยากให้พวกเราทุกท่านได้รวมใจนิ่งๆ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรองรับธรรมะกันต่อไปนะ โอเคครับเราก็ มาต่อกันเลยเนาะ เรายังไม่รู้ด้วยนะว่าเด็กหญิงคนนั้นชื่ออะไรนะครับ วันนี้แหละจะได้รู้แล้ว แต่หลวงพี่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเดาได้เนาะ ตอนวันนี้นะตอนวันนี้ชื่อว่าสวยเก่งแล้วก็ถูกใจราชานั่นเองเนาะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับหลวงพี่ว่า เนาะหรือว่าจะเป็นคนอื่นก็ต้องมาติดตามกันนะครับ เมื่อมิตากุดุมพีได้รับเอาเด็กหญิงคนนี้มาเป็นลูกสาวนะครับก็ตั้งไว้ในตำแหน่งคนโตของตนเลย แต่ลูกสาวธิดาเศรษฐีคนนี้เนี่ย มีอยู่วันหนึ่งครับได้ฟังเสียงอึงคนึงในโรงทานก็เสียง คลึกครื้นนะเสียงคลึกครื้นเสียงดังเลยเนาะในโรงทาน จึงถามว่าพ่อ ทำไมพ่อจึงไม่ทำชนนี้ให้เงียบเสียงแล้วค่อยให้ทานเล่า มิตรกุดุมพีจึงกล่าวว่า ไม่อาจเพื่อจะทำได้หรอกแม่ ธิดาเศรษฐีก็เลยบอกว่า อาจสิพ่อ มิตรกุดุมพีเลยถามเลยนะว่าอย่างไรล่ะแม่ ธิดาเศรษฐีก็เลยตอบไปว่า พ่อ ขอท่านเนี่ยจงล้อมโรงทาน ติดประตูไว้สองแห่ง พอประมาณคนผู้เดียวเข้าไปได้เท่านั้น แล้วจงบอกว่า พวกท่านจงเข้าประตูหนึ่ง ออกอีกประตูหนึ่งด้วยอาการอย่างนี้ ชนทั้งหลายก็จักเงียบเสียงแล้วรับทานนั่นเอง พูดง่ายๆคือเหมือนทำทางเข้ากับทางออกคนละทางกันแล้วก็ทำเป็นทางแบบให้ต่อแถวเข้าไปนั่นเองนะครับ มันก็จะไม่มีการแย่งกันไม่มีเสียงดังเนาะ มิตรกุรุมพีนั้นเนี่ยพอฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวว่า อุบายเจ้าช่างเข้าทีทีเดียวแม่ ดังนี้แล้วก็ให้กระทำดังนั้นแล้ว แม้ธิดาเศรษฐีนั้น ในกาลก่อนมีชื่อว่าสามา แต่เพราะนางเนี่ยให้กระทำรั้ว จึงได้ชื่อว่าสามาวดี นะครับ นี่เลยตัวเอกนางเอกเรื่องของเรานั่นเองนะครับ สามาวดี จำเดิมแต่นั้นมาความโกลาหลในโรงทานก็ขาดหายไป เมื่อโคสกาเศรษฐีเนี่ยปกติได้ฟังเสียงนั้นในกาลก่อน ก็พอใจว่าเสียงในโรงทานของเรา แต่พอมาวันนี้ไม่ได้ยินเสียงมา 2-3 วันละ จึงได้ถามมิตรกุดุมพีผู้มาสู่ที่บำรุงของตนว่า ทานเพื่อคนกำพร้าและเพื่อคนเดินทางไกลเป็นต้น อันท่านเนี่ยยังให้อยู่หรือ มิตรกุดุมพีรีบตอบเลยว่า ยังให้อยู่ขอรับนาย โคสกาเศรษฐีก็เธอถามต่อว่า แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ ทำไมฉันจึงไม่ได้ยินเสียง 2-3 วันเล่า มิตรกุดุมพีเลยบอกว่า ฉันเนี่ยทำอุบายโดยอาการที่พวกเขาจะไม่มีเสียงรับกัน อ้าวเมื่อเป็นเช่นนี้เพราะเหตุไรท่านจึงไม่ทำในการก่อนเล่า ก็เพราะไม่รู้นะนาย แล้วเดี๋ยวนี้ท่านรู้ได้อย่างไร ลูกสาวของฉันเนี่ยบอกให้นาย อันลูกสาวของท่านที่ฉันไม่รู้จักเนี่ยมีอยู่หรือ มิตรกุดุมพีนั้นจึงได้เล่าเรื่องของภัททวดีเศรษฐีทั้งหมด จำเดิมตั้งแต่เกิดโรคอหิวาตกโรค แล้วก็บอกความที่ตนตั้งธิดาของเศรษฐีนั้นไว้ในตำแหน่งลูกสาวคนโตของตน ครั้งนั้นเองท่านโคสกะเศรษฐีจึงกล่าวกับมิตรกุดุมพีนั้นว่า เมื่อเป็นเช่นนี้เพราะเหตุไรท่านจึงไม่บอกแก่ฉัน ธิดาของสหายของฉันก็ชื่อว่าธิดาของฉันเหมือนกัน ดังนี้แล้วให้เรียกนางสามาวดีนั้นมาถามว่าแม่ ท่านเนี่ยเป็นลูกสาวเศรษฐีหรือ นางสามาวดีก็ตอบไปว่าจ้ะพ่อ โคสกะเศรษฐีเลยกล่าวว่า ถ้ากระนั้นเจ้าอย่าคิดไป เจ้าเนี่ยเป็นธิดาของฉัน ดังนี้แล้วได้จุมพิษนางสามาวดีนั้นที่ศีรษะ แล้วให้หญิง500คนเป็นบริวารแก่นางสามาวดีนั้น แล้วตั้งนางสามาวดีนั้นไว้ในตำแหน่งของธิดาคนโตของตนแล้ว เจอรักแล้วก็ตั้งไว้ในตำแหน่งคนโตตลอดเลยเนาะ อยู่มาวันหนึ่ง ในนครนั้นเอง ได้มีการประกาศนักษัตรฤกษ์แล้ว ในงานนักษัตรฤกษ์เนี้ย แม้กุลธิดาทั้งหลายผู้มิได้ออกไปภายนอกก็ต่างพากันเดินไปสู่แม่น้ำ อาบน้ำกับด้วยบริวารของตนของตน เพราะเหตุนั้นเองในวันนั้นเนี่ย แม้นางสามาวดีอันหญิง500คนแวดล้อมแล้ว ก็ได้ไปเพื่ออาบน้ำเหมือนกัน โดยไปในทางพระลานหลวง ฝ่ายพระเจ้าอุเทนเนี่ยประทับอยู่ที่สีหบัญชร ก็คือที่หน้าต่างนะครับในพระราชวัง ได้ทอดพระเนตรเห็นนางสามาวดีนั้นจึงตรัสถามว่า พวกนี้เนี่ยเป็นหญิงฟ้อนของใครหรือ ราชบุรุษคนหนึ่งเลยทูลว่า ไม่ได้เป็นหญิงฟ้อนของใครหรอกพระเจ้าข้า พระเจ้าอุเทนเลยถามตอบมาว่า เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแล้วเขาเนี่ยเป็นลูกสาวของใครเล่า ราชบุรุษกราบทูลตอบว่า เป็นลูกสาวของโคสกาเศรษฐีพระเจ้าข้า นางนั้นเนี่ยชื่อสามาวดี พระเจ้าอุเทนพอทอดพระเนตรเห็นก็ทรงเกิดพระสิเนหา จึงรับสั่งให้ส่งสารไปให้เศรษฐีว่า ได้ยินว่าขอท่านเศรษฐีจงส่งธิดาเนี่ยมาให้แก่ฉันเถอะ ท่านเศรษฐีโคสกะของเราเนี่ยก็เลยตอบว่า ส่งไม่ได้พระเจ้าข้า พระเจ้าอุเทนได้ยินว่า ขอท่านเศรษฐีจงอย่าทำอย่างนี้เลย แล้วได้ขอให้ท่านเศรษฐีเนี่ยจงส่งมา แล้วท่านเนี่ยจะได้สมบัตินะ โคสกะเศรษฐีก็ทูลตอบไปเหมือนเดิมนะว่าพวกข้าพระเจ้าเนี่ย เป็นคหบดี ให้ไม่ได้ก็เพราะกลัวภัยคือการโบยตีแล้วก็ฆ่าฉุดฆ่าเนาะนางกุมาริกาของข้าพเจ้าพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาพระเจ้าอุเทนของเราได้ฟังดังนั้น จึงทรงกริ้วมาก ได้รับสั่งให้ตรีตาเรือน จับเศรษฐีและภรรยาของเศรษฐีที่มือ ให้ทำไว้ในภายนอก ก็คือปิดบ้านนะปิดบ้านเศรษฐีนะให้คนไปล้อมปิดบ้านแล้วก็จับตัวเศรษฐีกับภรรยาเนี่ยออกมาข้างนอกเลยนะครับ นางสามาวดีเนี่ยเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วก็กลับมาแต่ไม่ได้โอกาสเพื่อจะเข้าไปสู่บ้านได้ เลยถามว่า นี่อะไรกันนะพ่อ บิดาก็ได้ตอบว่า แม่ ในหลวงเนี่ยส่งสารมาเพราะเหตุแห่งเจ้า มัวพวกเรากล่าวว่าไม่ให้ จึงรับสั่งให้ตีตราเรือน แล้วทรงรับสั่งให้ทำพวกเราไว้ณภายนอก นางสามาวดีจึงกล่าวว่า พ่อ กรรมอันหนักพ่อได้ทำแล้ว ธรรมดาพระราชาเมื่อส่งสารมาแล้วไม่ควรทูลว่าไม่ให้ ควรทูลว่าถ้าพระองค์จะทรงรับธิดาของข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยบริวารก็จะถวาย ควรจะพูดแบบนี้สิพ่อ ท่านเศรษฐีกล่าวว่า ดีละแม่ เมื่อเจ้าพอใจพ่อก็จักทำตามอย่างนั้น ดังนี้แล้วจึงให้ส่งสารไปถวายพระราชาตามนั้น เมื่อพระราชาได้ความดังนั้นแล้วก็เลยทรงรับว่า ดีแล้ว ทรงนำนางสามาวดีนั้นมาพร้อมด้วยบริวาร แล้วทรงอภิเษกตั้งไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี แล้วหญิงที่เหลือก็ได้เป็นบริวารของนางเหมือนเดิม นี่เป็นเรื่องกำเนิดของนางสามาวดีนั่นเองนะครับ ในท้ายที่สุดเราต้องเรียกเขาว่าพระนางสามาวดีแล้วนะเพราะเขาได้ไปเป็นอัครมเหสีเลยนะครับ ว้าวนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเลยเนาะเราได้เห็นความเฉลียวฉลาดและก็ความสวยของเขาด้วยนะครับทั้งสวยทั้งเก่งและเลยถูกใจพระราชาเลยนั่นเองเนาะ วันนี้เลยนำเสนอ คำบาลีที่เกี่ยวกับชื่อของพระนางสามาวดีนะครับเป็นคำที่น่าจะ ได้คุ้นเคยในภาษาไทยเยอะเนาะเป็นคำว่าวตินะครับแปลว่ารั้วหรือเครื่องกั้นนั่นเองนะ คือคำว่าวตินะครับในภาษาบาลีเนี่ยพอแปลเป็นไทยมันจะเป็นคำว่าวดีนั่นเองนะ คำว่าวดีเห็นไหมมีชื่อคนที่มีคำว่าวดีเยอะเลยนะครับอย่างเช่นชื่อพระนางสามาวดีนั่นเองคำว่าสามามันเป็นแค่ชื่อของเขาเนาะพอเติมวดีเข้าไปมันดูไพเราะเลยนะมันดูไพเราะแต่คำว่าวดีมาจากคำว่าวติที่แปลว่าเครื่องกั้นหรือแปลว่ารั้วนะครับ แต่ในคำไทยเวลาไปแต่งเพิ่มเติมแล้วเนี่ยตามไวยากรณ์บางทีจะมีการปรับแล้วก็แปลงไปว่าคำว่าวดีเนี่ยอาจจะแปลว่ามีก็ได้นะครับแปลว่าอย่างเช่นคำว่าสามามันจะมีคำคำหนึ่งคำว่าดาราวดีเนาะก็แปลว่ามีดวงดาวนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่มีดวงดาวแบบนี้เป็นต้นนะ มีหลากหลายนะครับมันก็มีหลากหลายแล้วแต่นำไปใช้กันแล้วแต่ความหมายที่เราจะตีความนั่นเองนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นภาคต่อไปเนาะเราก็ต้องมาติดตามกันนะว่าจะเป็นภาคของใคร ส่วนธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังไปทีละบทรับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขมีความสุขแช่มชื่นเบิกบานตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ